เรากำลังจะทำแจ่วหน่อไม้ดองนะคะ ต้มไปจักพักก่อนนะคะเนาะ หน่อไม้ที่เราทำเองนะคะ ทำใส่ขวดๆ นะคะ เห็นไหมคะว่าขาวจั๊วะเลยนะคะ เอาใส่ขวดนะคะ เปิดกินครั้งเดียวนะคะ ให้มันหมดเนาะ ขวดน้ำเฮานี่แหละนะคะ รอจักพักก่อนเนาะค่ะ ระหว่างที่รอ แล้วเราจะไปหาอะไร นี่หอมเรามีอยู่หนึ่งต้นนะคะ นี่ตรงที่เราปลูกดอกกุหลาบนะคะ เราไม่ได้เอาน้ำมาลดเนาะ ไปเก็บอะไรอีกเอ่ย เก็บขิง ขิงนะคะ ใบขิงที่กินกับหน่อไม้ดองนั่นเองนะคะ ขิงน้อยบ้านเฮาเด้อค่ะ ผักกันจองก็มีเด้อพี่น้อง ปลูกในกระติกนะคะ ปลูกในกระติกน้ำแข็งเนาะ ที่เฮาบ่ใช้งานแล้วเนาะค่ะ มาวางไว้ซื่อๆ เสียดายเนาะค่ะ เฮาก็เลยเอามาปลูกซะเลยนะคะ โอ้ เบอร์ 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 นี่นะคะ เก็บเอาแล้วนะคะ ดูป่ากระชายเราค่ะ แน่นเลยนะคะ อันนี้เป็นกระชายดำนะคะเนี่ย อันนั้นกระชายขาวหรือกระชายเหลืองนะคะ อันนี้มีคนรู้บ่คะว่าผักอีหยัง เพิ่นเอิ้นผักชีนากนะคะ นี่เอาไปกินได้นะคะ กินกับนมจีนกับแจ่วกับหยังกินได้หมดนะคะ นี่มะระเรามาปลูกเอง มะระผักไส้บ้านเฮาเด้อค่ะ อันนี้เนาะ ดูใบเขาใบใหญ่กว่ามะระขี้นกนะคะ บ่แม่นมะระขี้นกนะคะ เป็นผักไส้สมัยบ้านเฮาแต่เก่านั่นนะคะ เนาะ ทำไมมาส่องผักตอนกลางคืนเนี่ยเนาะ ดอกไม้เพื่อสุขภาพ ทำไมมาส่องผักตอนกลางคืนนางเอ้ย นะคะ เราคิดว่าหน่อไม้คงสุกแล้วเนาะค่ะ ต้มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกผักเนาะ เรากำลังลวกผักนะคะ หม้อยังบ่เดือด หม้อกำลังเดือดนะคะ รอจักแป๊บเนาะค่ะ ลวกผักขมนะคะ มะระขี้นกนะคะ เฮาเก็บข้างฮั้วเนาะค่ะ ตามด้วยตำลึงของเรานะคะ แล้วก็มีผักปัง แล้วก็ผักชะอมนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ พวกเราก็รีบๆ อยู่นะคะ เพราะว่ามีข้อความอะไรส่งมาหาเราแบบว่าเนาะ เหมือนเขามีปัญหาอะไรนะคะ เพื่อนๆ นะคะ รีบอยู่นะคะ แป๊บนึงนะคะ รอสักพักเราก็เอาขึ้นแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ นี่ผักลวกเรานะคะ อันนี้ผักที่จะใส่แจ่วหน่อไม้เรานะคะ ซุปหน่อไม้เนาะ เราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ พริกป่นข้าวคั่ว พวกเฮามักข้าวคั่วเด้อค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ มาค่ะ กินด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ มีผักลวกตั้งหลายอย่างนะคะ แล้วก็หน่อไม้ดอง ซุปหน่อไม้ดองนะคะ แดงเลยเนาะ <laughs> แดงจังเลย <laughs> มาเด้อค่ะ กินด้วยกันนะคะ